มันจะไปเหลือเลย ไหนดูก่อนดูปัดให้ดูสิ อ๋อ มันน่าเสื่อนใจจริงๆเลยนะคะเนี่ย
อุ้ย
มันน่าเสื่อนใจว่ะ เราชอบเรา I love ว่ะ I love ทุกคนว่ะ เอาจริงเราขอให้ แป๊บเดียวนะ
มันสลวนไปแล้วระบบเรา อ่ะเอายัง
ทุกโอ้ยทุกคนอย่าเพิ่ง
300นะ อันนี้คือ300นะคือ300 นะ
300 นะ300 สุดท้าย
กดจนคอมเจ้าของสลวนแล้วทุกคนอย่าเพิ่ง
โคตรขิงเลย
โอ้ย อะไรพี่แนนจะแก้ระบบอยู่ตอนนี้ระบบค้างค่ะทุกคน เขาบอกว่า5,000 บาทขอแบบคุณกฤษดามาไลฟ์สักรอบหนึ่งได้ไหมคู่นุ่น
อ๋อ อะ จะถึง
ถ้าแบบว่า ไลฟ์ได้แต่ว่าถ้าเป็นพรีเซนเตอร์อะน้องอะจะติดสัญญาอยู่นะ แต่ถ้าแบบว่าจ้างไลฟ์เป็นครั้งอะ
กดไลค์ได้
ได้ไหม
น่าจะได้ใช่ไหมเออถ้าจ้างไลฟ์เป็นครั้งอะได้นะเพราะฉะนั้นแกก็ทำให้เอา5,000 5,000อ
พูดอะไรอ่ะ
เออ
พี่แดงพูดอะไรนะ ไม่ต้องได้ยินเลย
เอ้ย
เอาอีกที่ว่ะมีคนบอกเอาอีกที่ว่ะ
มาเอาอีกรอบเดียวนะแล้วเราจะไปอันอื่น เอาพี่มันจะไปเหลือเลย ไหนดูก่อนดูปัดให้ดูสิ อ๋อ มันน่าเสื่อนใจจริงๆเลยนะคะเนี่ย
อุ้ย
มันน่าเสื่อนใจว่ะ เราชอบเรา I love ว่ะ I love ทุกคนว่ะ เอาจริงเราขอให้ แป๊บเดียวนะ
มันสลวนไปแล้วระบบเรา อ่ะเอายัง
ทุกโอ้ยทุกคนอย่าเพิ่ง
300นะ อันนี้คือ300นะคือ300 นะ
300 นะ300 สุดท้าย
กดจนคอมเจ้าของสลวนแล้วทุกคนอย่าเพิ่ง
โคตรขิงเลย
โอ้ย อะไรพี่แนนจะแก้ระบบอยู่ตอนนี้ระบบค้างค่ะทุกคน เขาบอกว่า5,000 บาทขอแบบคุณกฤษดามาไลฟ์สักรอบหนึ่งได้ไหมคู่นุ่น
อ๋อ อะ จะถึง
ถ้าแบบว่า ไลฟ์ได้แต่ว่าถ้าเป็นพรีเซนเตอร์อะน้องอะจะติดสัญญาอยู่นะ แต่ถ้าแบบว่าจ้างไลฟ์เป็นครั้งอะ
กดไลค์ได้
ได้ไหม
น่าจะได้ใช่ไหมเออถ้าจ้างไลฟ์เป็นครั้งอะได้นะเพราะฉะนั้นแกก็ทำให้เอา5,000 5,000อ
พูดอะไรอ่ะ
เออ
พี่แดงพูดอะไรนะ ไม่ต้องได้ยินเลย
เอ้ย
เอาอีกที่ว่ะมีคนบอกเอาอีกที่ว่ะ
มาเอาอีกรอบเดียวนะแล้วเราจะไป อันอื่น เอา